สี่ พี่ตาเซ
พร้อมไหมคะอาติชา
อ่ะ
ใส่ฟิลเตอร์เลยนะคะพี่ เดี๋ยวไม่ได้หนูขอถ่าย story ใส่ฟิลเตอร์แล้วก็ลดลงมานิดนึง โอเค
อ่าอาติช่าเรา
เออ
จ้ะ
หอแต๋วแตกดูผลงานตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
เออรีวิวหน่อย
อ๋อภูมิใจมากเลยค่ะ
<laughs>
เอาจริงๆคือ หนูอะดูหอแต๋วแตกตั้งแต่เด็กแล้ว เราเป็นแบบอยู่ในฝ่ายผู้บริโภคหรือฝ่ายของคนดูแล้วชอบแล้วก็หัวเราะจนแบบพ่อด่าเคยเป็นคนคนนั้นดูมาหลายภาคมากเพราะฉันดูทุกภาค
เออ
แล้ววันนี้ได้เล่นเป็นนางเอกเป็นผีในหอแต๋วแตก ขอพูดเลยว่าภูมิใจมากค่ะ
อ่า
เออ ว่าที่ สร้างความเซอร์ไพรส์
ค่ะ ค่ะ ความสุข อ๋อ โอเค ใช่ค่ะ ความสุขค่ะ แต่ดีใจ <laughs> ดีใจก่อน
อ่าฮะ
<laughs> ที่เราได้ไปอยู่ในอะไรที่มันเป็นตำนานอย่างเงี้ยใช่
เออ ค่ะ
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าหนังเรื่องหอแต๋วแตกมันคือความสนุก ความตลก ความแบบน่ากลัวมาผสมกัน คือ happy อยู่แล้วค่ะ
อ่าฮะพร้อม
หลายคน
พร้อมใช้นามสกุลร้อยล้านหรือยัง
พร้อมมากค่ะ กี่โมงดี
อ่
เออ
คื
า
ต้องต่อไปนี้ต้องเรียกว่าติช่าอะไรนะ
อ นางเอกร้อยล้านค่ะ
อ่า
คือพูดก่อนร้อยล้านประจำเลย เป็นคนที่ชอบพูดไปก่อน
อ่า
ก่อนได้มง ก่อนได้อะไรก็พูดไปก่อนค่ะเป็นเลิกที่ดีค่ะ
เออ อ่าจริงๆแล้วเราในการแสดงเรื่องนี้เราอะไรยากที่สุดสำหรับเราอะ
เออ
การยากที่สุดในการแสดงเรื่องหอแต๋วแตกเหรอคะ การเบิ่งตาค่ะเพราะว่าเป็นผีเนี่ยเราใส่คอนแทคเลนส์แล้วเราก็แบบว่ามีพัดลมเท่าบ้านนะพี่มาแล้วมัน
เออ
blow ใส่เราเราก็แบบว่า <sighs> อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
จริงๆคือไม่ได้ยากนะคะ แค่ทำตัวทำใจให้สบายค่ะ แล้วก็พร้อมเรียกเมื่อไหร่ใช้งานเราก็ acting เลยค่ะ
อ่าฮะ
แต่ปกติติช่าเป็นคนดีดทำไมถึงนิ่งได้ดราม่าได้อะไรอย่างเงี้ยลูก เราเป็นนักแสดงใช่ไหมลูก
ไม่เพราะว่าเราเป็นนักแสดง professional ค่ะ
เออ
เราทำได้ทุกบทบาทค่ะ แต่ดีใจนะคนจะได้เห็นเป็นผีบ้าง
เออ
เพราะว่าคนปกติเนี่ยเห็นหนูแบบ
เออ
energy เยอะ พอหนูได้เป็นผี
ค่ะ
พี่เห็นไหมว่าหนูน่ากลัวได้
เออ
คิดดูสิความสามารถอื่นๆที่คนยังไม่รู้ มันมีเยอะเหลือเกินค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะที่ได้โอกาสมาโชว์ค่ะ
พี่ พี่รู้สึกว่าผีสวยพี่ไม่รู้สึกผีน่ากลัว
มันจริงเหรอ
<laughs>
โกหก
หนูรับเป็นความชมนะแล้วกันนะ ค่ะ ผีสวยด้วยค่ะ
เออเอาจริงๆกลัวผีไหมเรากลัวผีไหม
โคตรกลัวเลยหนูกลัวผีมากค่ะ
เออเออแล้วทำไมถึงแบบรับเล่นทำไมถึงแบบอยู่กับมันได้หรือมันไม่เจอในกอง
เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นผีเองเราจะไม่ค่อยโดนหลอก
ค่ะ
เพราะเหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็หนูว่าตอนหนูไปที่ถ่ายทำหอแต๋วแตก หนูไหว้ทุกวันเลย เพราะว่าหนูมันก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรอะไรอย่างงี้ที่เขาแบบเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าหนูไม่แบบหนูไม่โอเคนะ ถ้าเกิดเราเจอกัน หนูแบบหนูไม่ หนู
ดิวเจ้าที่ไว้ก่อน
หนูพูดจริงๆหนูบอกว่าขอบคุณมากถ้าเกิดคุณจะมาปกป้องฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้อง say hi นะแบบไม่อยาก
เออ
say hi ฉันกลัวมากเลยฉันจะทำงานดีกว่าถ้าเกิดฉันไม่เจออย่างเงี้ยฉันก็บอกไว้อะค่ะ
เออ ก็คือไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอเลยแบบน่าจะจิตไม่
เออ
connect ด้วย คือเราบอกว่า
อ่า
I don't want to see you I'm sorry แล้วเขาก็โอเคอะ ค่ะ
คือดิวกับผี
ดีลไว้ก่อนไม่แต่เราก็บอกว่าขอบคือทุกครั้งที่ไปทำนะบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้หนูมาแสดงที่นี่ขอให้พวกเราปลอดภัยนะ
เออ
ขอให้ไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นนะ
เออ
ขออนุญาตทำสิ่งต่างๆถึงแม้ว่าบางครั้งหาห้องน้ำไม่เจอแล้วหนูขอฉี่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอทุกครั้งเลยค่ะ
เออ อ่า
ความสามารถเราเยอะมาก
มากค่ะ
นักแสดงจนคนลืมไปแล้วว่าเป็นนางแบบ
จบ เธอเลือกเอาจะเป็นนางเอกร้อยล้านหรือจะเป็นนางแบบ
เอาแบบเออ
เราคือ the winner นางแบบ
เธอต้องเลือก
รถพี่อยู่แถวไหนคะ Car parking พี่อยู่ตรงไหนคะ ไม่เป็นนางแบบอยู่ค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ KLS ก็นางแบบนี่เป็น
เออ เออ
อาชีพนางแบบนะคะเนี่ยค่ะ
อ่า
แม้แต่ตอนที่เราเดินแบบเราก็แต่งเป็นผีด้วย
ก็เดินพรมแดง
เออ
gala premiere เห็นไหมคะนางแบบสมัยนี้นะคะเขาพอคนที่มีความสามารถเนี่ยเขารับได้ทุกบทบาทเลยค่ะ จะเดินแบบแบบเป็นผีก็ทำได้ค่ะ นั่นคือหนูเองค่ะ
feedback ที่มาถึงเราติช่าอ่านยังไงบ้างได้เจอแบบยังไงบวกลบอะไรยังไงบ้างสำหรับเราที่มาถึงเรา
หนูแทบเหมือนกับตาหนูเป็นตาพิเศษค่ะ อ่านแต่ของดีๆค่ะ อะไรไม่ดีหนูข้ามได้หมดเลยค่ะ
เขาชมติช่าว่าไงบ้าง
เขาชมว่าติช่าเล่นดี
ค่ะ
เอาจริงๆ เห็นคอมเมนต์เดียวอาจจะมีอีก10อันไม่รู้เขียนยังไง แต่เห็นแต่นั่นแหละ happy มากโฟกัสแต่นั้นเลยทำให้ชีวิตจะมีความสุขคือจริง
เออ เออ ค่ะ
ๆ แล้วว่ายังไงก็แล้วแต่หนูรู้สึกภูมิใจและ happy ที่ได้ร่วมงานได้อยู่ในหอแต๋วแตกเป็นหนึ่งในหอแต๋วแตกกับหลายๆคนนักแสดงและทีมงานที่เก่งมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิใจอยู่แล้วค่ะ it's the ตำนาน
ค่ะ
you know
เอ อได้มาแสดงให้พี่กระเทยดู
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะพูดความรู้สึกตัวเองนิดนึง
happy อ่ะคือรู้สึกว่าเป็นหนังในดวงใจ
เออ
แล้วเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนแบบว่าอยากมา support ด้วยอะไรต่าง
อืม
ๆ ค่ะ เรารู้สึกว่าขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณทุกคนให้โอกาสหนูจนถึงทุกวันนี้เราก็ได้อยู่ในเรื่องนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาดูเยอะ
ค่ะ อ่า
ๆ อยากให้ happy
ดังนั้น100 ล้านไม่เกินจริงใช่ไหมลูก
Of course not นะคะ
อ่า
เราก็เตรียมตัวนะคะ เป็นนางเอกร้อยล้านนะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูเยอะๆนะคะแล้วเพราะมันสนุกจริงๆ
ค่ะ
อยากให้ชวนแบบเป็นเพื่อนครอบครัวอย่างเงี้ยหนังที่มัน
ค่ะ อ่า อืม
combine ความน่ากลัวความตลกอ่ะ มันไม่ได้มีเยอะในโลกนี้นะคะ
อ่า เออเออ
ต้องไปดูหอแต๋วแตกค่ะ เป็นหนังที่เราโตมากับมันแล้วเนาะ
ถ้าร้อยล้านจะทำอะไรคิดไว้ยัง
เออร้อยล้านเธอจะทำอะไรกับ
กระโดดน้ำ
หนูอ๋อตอนอ๋อขนาดนั้นเลยเหรอคะคือตอนแรก
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คิดได้เผื่อ
คือตอนแรกไม่คือตอนแรกว่าถ้าเกิดได้100 ล้านทำอะไรคงจะอวดทุกวันทุกวี่ทุกวันไปที่ไหนสื่อไหนก็จะตอบแต่ก็ตอบแบบนี้ค่ะเอาจริง
เออ อ่าเออ
ๆ ถ้าเกิดได้100 ล้านเราก็ happy ค่ะ เดี๋ยวขอคิด
อ่า
concept อีกทีนะคะ อาจจะได้เจอกันนะคะ
ค่ะ จ้ะโอเคมีอะไรอีกไหม
ค่ะ
thank you ขอบคุณค่ะยินเสิร์ตนิดนึงลูก